ได้กบมาพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง
เอฟ ซี เพิ่นเอากบมาให้เพิ่นเลี้ยงฟาร์ม เพิ่นเลี้ยงฟาร์มกบเพิ่นก็เลยเอามาฝากมาต้อน
มาพี่น้องจ้ะ
พุ่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ลืมเปิดแฟลช
ก็ เพิ่นให้เอามาอั่น
ป๊าด
เฮ็ดเป็นกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะแต่ว่าก็สิบ่นี่ดอกเอาไปปล่อยปล่อยลงสระ
<laughs> บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดจ้ะ
บัดนี้เขาสิอยู่บ่อยู่ก็แล้วแต่
ปล่อยมัน
เอาถือถุงมาแล้วไปเทไอ้นี่ออกเหม็นขี้มั้ง
โอ้โหขี้กบพี่น้องจ้ะ ไป เอาเจ้าใส่รองเท้าเต็มใส่เปิดออกให้เบิด
เออ
ไปค่ะพี่น้องจ้ะไป ปล่อยกบเป็นยามมื้อคืนนี่ล่ะ มาฮอดกะ
อ้าวไฟลงน้ำก็คือบ่ไปเปิดกันบัดนี้
มันบ่ติดจ้ะเปิดแล้วแต่เมื่อวานเนี่ยบ่ติด บ่แม่นบ่เปิดจ้ะไปเปิดแล้ว
คือสิบ่ติดวะ
มันบ่ติดจ้ะ
ไปลูกไป พากันอยู่ในสระเด้อ ไป พากันอยู่ในสระสิอยู่ก็อยู่บ่อยู่ก็แล้วแต่สิไป ไปลูกไปไป ไปหากินเด้อ
อืม ปล่อยแล้วพี่น้องจ้า
ไป ไป ขึ้นมายังนี่ไปคุณ
โอ้หนูดอกไปพูดแล้วพุ่นน่ะ ไปตัวนึง
อืมเอา
เอาคุณ
หากิน
กบเลี้ยงบัดนี้เอามาไว้ธรรมชาติสิอยู่บ่พี่น้อง
อืม
เขาสิอยู่ให้นำบ่ บ่อยู่ก็แล้วไปจ้ะ ตัวนึงอยู่นี่ <laughs> ตัวนึงอยู่ในหลืบไม้นี่
อืมคันบ่มี
ถือไป
หากไม้ง่าไม้นี่ บ่ยังอยู่สระ อืม
ถือไป ไป ปล่อยไปแล้วค่ะลงสระแล้วพี่น้อง ไปไปจ้ะ
รถคันนี้ไฟท้ายมันยังแจ่มอยู่ตลอดว่ะ คือว่าเพิ่นเปลี่ยนใหม่ก็บ่แม่นนะ รถมันจอดอยู่แต่ในร่มมันก็เลยไฟท้ายก็เลยบ่จืดบ่จาง
บรรยากาศยามเมื่อคืนค่ะ รอบๆทุ่งนาพี่น้อง
หาอำนาจแล้วก็เลยบ่มีหม่องอยู่แล้วว่ะ นั่งหาเท่าใดก็บ่เห็นแล้ว
<laughs> เอกก็ปามนาจแล้วเคยมาเล่นอยู่รถ
โอ้ย บ่มีหม่องอยู่พะนะ
แล้วเคยมานั่งเล่นอยู่รถเนาะ
มักนั่งเล่นอยู่รถที่ก็เลย
อืม อ่ะ
เอาเนื้อไปแช่ตู้เย็น
กระเป๋าขึ้นมา นะคะ ใส่อีหยังมานะพี่น้องมา อ๋อ มื้ออื่นงานบวช มื้ออื่นงานบวช
มันบวชไทย
งานบวชเอ่อ ในหมู่บ้านล่ะ เบียร์พร้อมพงษ์เด้มามื้ออื่น บุญกฐินพร้อม ก็สิได้ไปซอยซองเพิ่น จ้าพี่น้อง
จ้ายินดีต้อนรับสู่ที่ช่องยายหนุ่ยหัวล้านจ้า
ไปสิพายางรอนาน้ำยายนุ่ยพี่น้อง
ให้น้องเตยออกก่อนน้องเตยสวัสดีจ้าน้องเตย
สวัสดีจ้า
อ่ะน้องเตย ใส่เกือบบูทน้องเตยย่างออกก่อนไป เดี๋ยวหนึ่งถิ่นกับวงปึ้งนึงเลย
เจ้านำทางข่อย แล้วว่าปลามันขอนแล้วเราบอกพาไปให้เราพาไปเบิ่งพี่น้อง
ไปเบิ่งปลาอยู่มุมนี่เห็นนกมันลงอยู่
แม่นบ่
อืม
นกขาวๆอ่ะ
นกขาวๆไหม
เป็นฝูงพุ่นแล้ว
นกมาเจาะกินปลาอยู่
ลมพัด
ฮะ
ลมพัดเข้า
อืม เขาเขาเขาเหนียวซุ้มกำลังซุ้มพี่น้องซุ้มเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปเสร็จละ นี่ก็นุ่งกระโปรง
พูดแล้วเนาะ
อืม
พี่น้อง ของตีนกระโปรงล่มนี่แม่เนาะพี่น้องคุบลงแล้วเนาะ ข่อยบ่ซอยได้ข่อยสิหัวลอกก่อน
โอ้เขาไง เขาก็งามงามพี่น้อง
ได้กินข้าวแล้วปีนี้
อืมเขาไม่ปีนี้ไล่ลงเกี่ยววัดทุกคน
โอ้ปวดหลัง โอ้เกี่ยวบ่ได้เด้อปีนี้ปวดเอว
เกี่ยวไปได้เอาหลานเด้อ
แฮงคักอุ้มบ่ได้เลยล่ะ
เอาหลานเอาหลาน
อุ้มก็บ่ได้เอ้าอยู่นี่แห้งแล้วตัวนี้แหม่
อืมยังว่ามันแห้งยังว่าเห็น
อ้าวน้ำแห้งแล้วบ่ได้ย่างมาเลาะเบิ่ง
เอาปลาไปใส่แล้วบ่แม่นนกกินเบิดแล้วหรือ
ว่าแม่นนกลงมากินเบิดแล้วติเนี่ย
เอ้ยบ่เหลียพูดละดิ
ว่าบ่ยังแล้ว
เดี๋ยวอยู่ข้างในพุ่นน่ะ
ยื้อมาหาปลาคอนสวนลูกตาลมาหาปลาคอนมาเนี่ย
นั่นเด้นั่นเด้มาเอาเด้อน่ะนะอู้ควันหลายอยู่
เอ้ยน้ำใกล้สิแห้งเบิดแล้ว
ไปเอาไปเอาไปเอาไป ไปสวนลูกตาลมาเอายามมื้อเช้า
อุ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
เออจะมาเอาเอาย้ำเวียนมันฮ้อน
บ่ให้มันแห้งจักหน่อยก่อน
อืมมันแห้งแล้ว
เขามุนปุ๋ยแล้วค่ะหันลูกตาลลงอ่ะ
เอาก็ แบะ แบกออกกันด้วยอู้ปลาแหม
ข่อยลงเก็บบ่ได้ลูกตาลอัน
เปิดพี่น้อง
อู้เสียงปลา
เปิดพี่น้องปลา อืม ปลาดินบัวบัวอยู่พี่น้อง
อืมเสียงปลา
ยังว่าน้ำขอดแล้ว เห็นนกมันมาลงจอบหลายมือแล้ว เขาพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่พอปลา ปลาขอนจ้า ทั้งนี้เด้ ให้ทั้งนี้เด้
ให้ทั้งนี้ก็มีทางมันขาดอยู่พุ่นละอยู่หน้าคูพุ่น
น้ำมันแห้งมันบ่
น้ำน้ำบ่ทันได้แห้งคือจังอันนี้ดอก
น้ำมันหัวก็ลดลงไปเด้อเนาะเอ้าทั้งนี้มันล่มหมดตัวเนี่ยเขา
เออ ล่มแล้วหน้าคูก็ล่ม
อืมเตี๋ยทั้งป่ะ
อืม ข้างหน้า
โอ้
ข้างหน้าเพิ่นก็ล่ม ล่ม เอาก็ล่มลายดอกมันได้ล่มมาที่ที่หลังเขาพงว่าเอาลงน่ะ
เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้อั่นปลาขอนน้อ
เอาเหรอ
ข่อยคือลงบ่ได้ ข่อยลงบ่ได้แม่ยายข่อยอยากได้ปลา
บอกข้างว่าบ้านลง
ข่อยสิเอาไปปล่อยสระบ่แม่นหยังเดะข่อยบ่เอาไปกินเดะ พี่น้องอยากได้ปลาขอนไปลงสระไว้รู้โตนมันนะจ้ะน้ำมันสิแห้งแหม ย้านน้ำมันแห้งก่อนแหมพี่น้องเนี่ย สิเฮ็ดจั่งใดน้อ เนี่ยจ้าน้ำมันเหลือน้อยเดียวนึงปลาขอนบักหลายนึงพ่อ พู้นน่ะพู้นน่ะอยู่ด้านในพู้นพี่น้องบ่ด้านในพู้นแฮ่งหลายพ่อ อู้ยพู้นน่ะพี่น้องปาดพู้นน่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ สิเอาไปอั่น ปล่อยลงสระจ้า โอ้ยอยากได้ปล่อยลงสระเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปปลุกพี่หมอดก่อนนะ หรือจะให้เท่าเงาะยายหนุ่ยติคือมาเอาให้พี่น้อง เอาเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจังค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่เนาะ เมื่อคืนนี้อั่น พี่หมอดเพิ่นเอากบมาปล่อยลงสระ ไว้ ตึ มันอยู่ก็อยู่เนาะพี่น้องมันบ่อยู่ก็แล้วไป ผู้เพิ่นให้ปลาอั่นให้ ให้ปลาพะนะให้กบมาเฮ็ดกิน เพิ่นเฮ็ดฟาร์มกบแต่พี่หมอดเราบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเราใส่ถุงมาพร้อม เอามาปล่อยสระไว้จนนาเจ้าของ อะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพบพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า